สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงหน่อไม้ใส่กะทินะคะ อันนี้จะเป็นกะทิสดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องพริกแกงของเราก็จะมีกระชาย พริกแห้ง กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ อีกตัวหนึ่งนี่เลยค่ะ เป็นน้ำใบย่านางที่ตำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สกัดเอาแต่น้ำค่ะ อันนี้คือนางเอกของเราก็จะเป็นหน่อไม้ รอบนี้จะเป็นหน่อไม้หวานนะคะ ซึ่งมีความชอบเป็นพิเศษค่ะ ตัวนี้มาสับแล้วก็ต้มสองน้ำค่ะ ส่วนตัวนี้ใส่ตอนท้ายก็จะมีใบชะอมกับใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ตัวชูรสของเราก็จะเป็นปลาร้าสับค่ะ ใส่ไปเลย1ช้อนแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงที่น้ำเดือดเราก็จะไปตำพริกแกงนะคะ เติมน้ำใบย่านางไปก่อนค่ะ นี่เติมไปเลยค่ะ ได้เวลาตำแล้วค่ะ เราจะตำมือนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เครื่องแกงของเราเนี่ยมีความหยาบ ช่วงที่ตำจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็จะใส่ข้าวคั่วไปด้วยค่ะ เพื่อจะให้เครื่องของเรามีความหยาบแบบนี้นะคะ จะแหลกง่ายแล้วก็หอมด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ นี่น้ำเดือดพอดี นี่ค่ะ จะมีความหยาบค่ะ ไม่ละเอียดมาก นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเกินไปค่ะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำหน่อไม้มาใส่นะคะ ช่วงนี้เราสามารถเติมเครื่องปรุงลงไปได้เลยค่ะ ก็จะมีผงนัวแล้วก็น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ พอเดือดมากๆเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้หวานนะคะ ที่เราต้มเองเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะ ตอนนี้ก็เราต้มหม้อหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเราก็จะเติมใบแมงลักลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ชะอมเพิ่มความหอมให้กับแกงของเราค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะปิดเตาแก๊สได้เลยนะคะ พร้อมที่จะรับประทานแล้ว เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ พอจะทำได้ เนี่ยค่ะ เป็นแกงป่าค่ะ แกงบ้านๆ เนี่ยค่ะที่แอดมินชอบทานเป็นพิเศษ
น้อย
นี่ขึ้นต้นแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ
ถือว่ากลมกล่อมครับ
ทานคู่กับข้าวหอมไรเบอรี่ค่ะ
ก็โอเคครับ
ที่บ้านจะทานไรเบอรี่เป็นประจำเนี่ยค่ะ
นี่ แกงมาครับแล้วก็
น่าทานไหมคะ มาทานข้าวกันนะคะสวัสดีค่ะ
จริงๆเราใช้ส้อมด้วยเนาะแต่ว่า อีกมือ